ใส่ปุ๋ย หนามาก หนาแค่ไหน เดี๋ยวจะไปเดินให้ดูเด้อ จะไปสาวให้ดูเด้อ ตั้งกล้องก่อนเด้อ หนามากๆ อุปกรณ์ ฉันไม่ได้ถ่ายตอนนั้น สาวหมดแรงเลย เดินเซเลย ดูความหนา หนามาก หนามากๆ เห็นไหม เยอะมาก หนามาก ดูราก หนามากๆ หนามากๆ นั่ง เอาเก้าอี้ตัวนั้นนั่ง หมดแรงอะ ตอนนี้เวลา 2 ทุ่ม 6 นาที เริ่มตั้งแต่เกือบประมาณทุ่มครึ่ง ครึ่งชั่วโมงเนี่ย หรือชั่วโมงหนึ่ง ดูดิ ดูความหนาดิ เดี๋ยวใส่ถุงมือกัน โห แบบเหนื่อยอะ หมดแรงอะ เดี๋ยวจะไป เหนื่อยอะ ไม่ได้ตั้งกล้อง มัวแต่นั่งฟังไปเรื่อย ฟังนู่นฟังนี่ไปเรื่อย แล้วก็ดูความหนาดิ เสียละทีนี้ ปลูกอะไรได้ละ อันนี้ต้นมะเดื่อฝรั่งนี่ ตอนแรกหญ้าท่วม หญ้าท่วมโรสแมรี่ ดูความหนาดิ ดูความหนา ไม่ขยันไม่ได้หรอก ไม่ขยันมันไม่ไหวอ่ะ มันรก เราจะปลูกอะไรก็ไม่ได้ ทีนี้เดี๋ยวตรงนี้ไว้เป็นทางเดิน นี่ ตรงนี้ไม่เอาออก จะไว้เป็นทางเดิน ทีนี้เดี๋ยวฟื้น พรุ่งนี้เดี๋ยวจะให้คุณสามีฟื้น เอาหญ้าลงไปข้างล่าง ดูสะระแหน่ในแซนี่ดู อันนั้นออริกาโน อันนั้นรอยถอนออกมาเช้านี่ เศษหญ้า อันนั้นออริกาโน ไว้ไปทำ โอ้ย กลับบ้านก่อน เหนื่อย ขาสั่นหมดละ ทำชิวๆ ดีจ้ะ ทำไปเรื่อยๆ ได้มุมหนึ่ง ยาวประมาณ 2 เมตร กว้างประมาณเมตรครึ่ง 2 เมตรหรือเปล่า ไอ้ที่ทำเนี่ย จากแซมาถึงเนี่ย หนาปึ๊กเลย สุดยอด แหม ดู ฉันละงึด นั่นแหละ เห็นต้นที่ยังไม่ทำ หนาแบบนี้เลย
หนามาก
ดูหนาดิ หนาแต่ทำได้เร็วเพราะพลั่วเนี่ยดีงามมากเลย คม คมกริบเลยจ้ะ เห็นไหม เนี่ย ดูดิ ดูดิว่ามันหนาขนาดไหน แล้วที่นี่ก็ดูว่า หนาแต่ทำได้เร็วเพราะว่าพลั่วฉันคมจ้ะ ซื้อไว้ตั้งแต่ราคา 12 ยูโร ปีนี้ไปดู 24 ยูโร ขึ้นมาอีกเท่าตัว ก็เลยว่าจะซื้อก็เลยไม่ซื้อ มีอันเดียวก็แบ่งๆ กันใช้กับสามี ผลัดกันใช้ ยืมเขาเถอะจ้ะ จริงๆ เป็นของคุณสามี ว่าจะซื้อเป็นของตัวเองสักอันนึง ขี้เกียจยืม เพราะว่าของสามีเนี่ยใช้แล้วก็จะล้างเงาแวบ ของฉันก็จะเป็นจอบที่ซื้อมาแต่เมืองไทยนี่ ไปไปไป เปลี่ยนแล้วพี่น้องป้องปาย เหลือแต่เตรียมพร้อมปลูกผักจ้ะ ไปอาบน้ำเข้าบ้านกันจ้ะ ไปอาบน้ำ สวัสดีตอนเย็น โอ้ย คันแล้ว หมดแรง ไปไปไป สัมภาระกลับบ้าน เก้าอี้นี่ไว้สำหรับนั่ง ไม่ได้ถ่ายดู ถ่ายอยู่มุมหนึ่งหรือเปล่า ถ่ายอยู่แป๊บหนึ่ง อ๋อ เดี๋ยวจะขนสัมภาระเข้าบ้านก่อนเด้อ ขนกระถางเข้าบ้าน แบกจก เห็นไหม ชีวิตฉัน แบกจกจ้ะ แบกจก ได้เวลาไปอาบน้ำแล้วจ้ะ ขนสัมภาระ โอ้ย หนักดอกเด็ก ปุ๋ย ฉันมาใส่ปุ๋ยแตงกวา วันนี้วันหยุดได้งาน 2 ทุ่ม โอ้ย หนัก ไอ้คุถังปุ๋ย เอ้ย ฉันขาลุยจ้ะ เวลาทำงานฉันก็ทำของฉันอย่างนี้แหละจ้ะ เวลาเดินแชะภาพไปวันๆ ก็แชะไป แต่ว่าเวลาทำงานก็ทำอย่างนี้แหละจ้ะ โอ้ย เหนื่อย ปวดแขน ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์ตัดหญ้าจ้ะ ตรงหุ่นยนต์ตัดหญ้าน่ะ เขาสะอาดอยู่แล้วแหละ แต่ตรงนู่น ตรงปลูกผักอะ ตรงหุ่นยนต์ไปไม่ถึงจ้ะ โอ้ย หนัก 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 โอ้ย โอ้ย วางถังเลย โอ้ย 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 ไม่ไหวละ วางถังปุ๋ย อึ๊บ โอ้ย โอ้ หมดแรง แบกถังปุ๋ย ถังปุ๋ยกับกระถางเก่า ไปหาเก็บกระถางเก่า มันตากแดดตากเนี่ย เสียดายเนี่ย เดี๋ยวต้องมาเก็บเนี่ย กระถางดีๆ ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการ วันนี้ 2 ทุ่มแล้ว หยุดก่อน ขี้ดินกระเด็นเข้าตา แบกจกมาจกหลุดมือเมื่อกี้นี่ มือสั่นมาเลย เดี๋ยวจะไปอาบน้ำ โอ้ ขี้ดิน ขี้ดินเข้าหน้า ขี้ดินกระโดนแว่นนี่ โอ้ ทำสวนมันก็สนุกพี่น้องป้องปาย มันออกกำลังกายจ้ะ เดี๋ยวฉันแบกจกต่อก่อนเด้อ เดี๋ยวมันร่วงลุๆ ละๆ อีกจ้ะ เอาจอบไปเข้าโรงละ อันนี้ถอนตอนก่อนจะไปถากอยู่โน่น อันนี้มันถากไม่ได้ดอก มันต้องถอน โอ้ย ปวดหลังเลย หญ้ามันหนาหลายจ้ะ มาหาเก็บกระถาง พรุ่งนี้ต้องเก็บกระถางนี่ เสียดายมันจะกรอบหมด เสียดาย กระถางดีๆ มันจะกรอบหมด กระถางดีมีคุณภาพ เดี๋ยวไปเก็บ เดี๋ยวมาเก็บพรุ่งนี้